นี่คุณลูกค้าให้ช่างลองขับรถให้ดูนะคะ ว่าประสิทธิภาพรถคันนี้เป็นยังไง ถ้าคุณลูกค้าไม่สะดวกขับเองก็ให้ช่างเราขับมาให้ได้เลยนะจ๊ะ เพราะว่าลูกค้าเป็นจัดซื้อเนาะก็อาจจะไม่สะดวกขับเอง ลูกค้าลองรถเป็นคันที่สองนะคะพี่ขานี่นี่นี่ เฮ้ย เหมือนจะเป็นลูกค้าอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนว่าใช่หรือเปล่า
จับป้ายจองค่ะ
อุ้ย อุ้ยเอาแล้วจ้า
จับป้ายจองค่ะลูกค้าเพิ่งจับไปเมื่อกี้
อ๋อลูกค้าท่านเมื่อกี้
ใช่ลูกค้ามาดูตั้งแต่ก่อนปีใหม่แต่ว่าวันนี้พาช่างมา
อุ้ย
test รถแล้วก็
ก็จองไปแล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็มาดูรถเนาะไอ
เปิดวันแรกก็ปังไปเลยสิ้จ้าโอ้โห
ปังๆค่ะพี่ขาจองแล้วจองแล้วนี่
ก็เจ๊รถเยอะซะขนาดนี้
ถูกใจลูกค้าเนาะ
ใช่ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่มาอุดหนุน KUM เรา
ค่ะฝากเบอร์เซลดาหน่อยค่ะ
0982539012ค่ะเซลดาจ้า
คนดัง TikTok ค่ะคนนี้ ลูกค้าเยอะมากค่ะพี่ขาบอกเลยนะคะ ตอนนี้รถตู้ขายดีสุดๆ มุมนี้ก็ดูรถตู้เหมือนกัน ด้านหลังตรงนู้นเนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ยก็ดูรถตู้อยู่เหมือนกันนะจ๊ะ โอ้โห บอกเลยว่า รถตู้นี่ขายดีสุดๆค่ะช่วงนี้ แต่เมื่อวานติดเครนไปคันหนึ่งนะ KUM ขายดีขายดีค่ะพี่ขาปังๆนะใครอยากได้ก็โทรเลยค่ะ 0813739793 นะคะ คุณลูกค้า ซิ่งมาก ซิ่งได้เลย drift ได้เลยค่ะลูกค้า แต่ขออย่างเดียวอย่าชน ซิ่งได้เลยลูกค้า แต่อย่าชนก็พอ เอา
บาทค่ะ
ลูกค้ามา
ซื้อรถแถมน้ำค่ะเอ้ยซื้อน้ำแถมรถ
ไม่แถมเซลเหรอ
ไม่แถมค่ะอยู่ทำเพื่อบริษัท
อ๋อน่ารักอ่ะดูเลยค่ะ เดินไปท้ายลานเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ท้ายลานนะจ๊ะ มาดูตู้คันมาจีอุ้ย บริการทุกระดับประทับใจค่ะพี่ค่ะ